กุหลาบใส่บ้านคนน้อยคนน้อยไม่ใส่บ้านนะแม่ที่ตุจ้านี่มาตุจ้า

สบัสดีบสุขุสุคนนะจ้าบุลูกชายมายอมนอนเวินเลยอายุเฮือน้ัก็ซักเครื่องซักของแล้วไปใส่บาทมาตอนเช้าลูกชายกับเพ่าอพ่อย ก in ินข้าวกับน้าสิเทคานไ่น้องยิงขุดเล็กเบิ่งลูกชายเห็ดยังกับพ่อเพื่อนเฮ้ยไอ้ไอ้เฮ้ยมันดิปลลุงเลยหรอตู้จ้าเนี่ย ตู้จ้าหึวะตุ้จ้าไปไปใช่มาไปมาตุ้จ้าเอามาตุ้จ้าไปแม่เออไปตุ้จ้านะแม่ไอ้อขี่รถจะไปขี่รถไปใช้ใกินดูคนขี่ดือ้อคนขี่ดือ้อ nha đây nha phụ hít là như cháy được bong này bèn lột đó đúng nó bèn bèn lột mình phê bên đấy mình phê bên đó เดี๋ยวเข้าพอเนี่ยแงรถแปงรถแปงแงรถแปงรถตัวไรมันเพฮันน็อตเข้าขายมาแต่สบาไม่เ้ายหล่อบ่วะ เพงแม่ก็ expand. พงแม่ก็เพลงแม่ก็เพลงแม่ก็เพลงแ้ไปงรถบ่ไอปลงรถสะท้อนแสงเนาะเพลงแม่อีเพลงแม่อีมาอันนี้อีมาใส่ทนใส่ทุนไม่แพงนะไอดื้อเลยมันไอดื้อเลยมันไอดื้อเลยไอปลงรถไอเห็นอย่างไงพผกแปังซอยโผก่ ลูกชายสองปีกับสามเดือนนะให้ได้บบตุจ้าให้เลยตุจ้านี่นจะถอนเสียงหนอมาฮะโหลดเยียบงูว ไปเกี่ยงงูอะไปกลงูอะได้ลูกเด้อคลิปนี้กับบ่มียังไล่พี่น้องกินมากสิดาไปไปคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตัวเมลิกเดียวด้วจ้าบายบายพอคลิปหนาด้จ้า